มีน้ำผึ้งไหมครับผม
มีอยู่ในป่า
อยู่ในป่าอาจจะได้น้ำผึ้งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย
ทานเด็กเหรอ
ดูเด็กก้มใหญ่เลยยังเป็นผู้ชายสายนมอ่ะสายนม อันนี้มันสายนมใส่นม ไปฮะถึงเวลาไปเอาแล้วครับ ตกลงมาซื้อซื้อซื้อกาแฟแต่แม่ค้าบอกไม่มีน้ำผึ้งต้องไปเอาในป่า
ฮะ
มีน้ำผึ้งไหมครับผม
มีอยู่ในป่า
อยู่ในป่าคือต้องไปเอาในป่าก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องไปตัดในป่าแบบน้ำผึ้งสดๆเลยของจริงเลยคิดว่าลำบากไหม
อยากกินนะครับ
ถ้าไปกับแม่ค้า
จริงเหรอโอเค
ขึ้นดอย
ขึ้นดอยเลย
ใช่
แล้วจะได้กินวันนี้ไหมเนี่ย
ไม่ทั้งวันหรอก
อ๋อโอเคไม่ทั้งวัน โอเค <laughs> มันจะคุ้มไหมเนี่ย
ขับอะไรไปขับมอไซค์
ฮะ ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เวฟร้อย
เบรกก็ไม่ดีอีกเนี่ยรถไม่ค้า
<laughs>
<laughs> ขึ้นดอยลงดอยด้วย ไปเลย
คนขับพี่จอนขับเองเลยอะมอไซค์
ดูก่อนสภาพคนขับ ปกติขับจะอยู่ในเมือง วันนี้ขับเข้าป่า
ฟอร์ซ่าใช่ไหมอันนี้ร้อย
<laughs> อันนี้เรียบร้อยมือครับใช้เบรกขาอย่างเดียวครับ เวฟรุ่นนี้คือเสียแล้วไม่มีการซ่อมครับ <laughs> เกิดมาสูงเนาะ เกิดมาหล่อด้วย
เหรอ
อ่า
หล่อลิง
หล่อลงลิง
<laughs>
ภาษาเหนือแปลว่าอะไร
ไหลลงลิง
ไหลลงลิง
ไหลลงเนิน
เออ โอ้โห กว่าจะได้น้ำผึ้งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย
ทานเด็กเหรอ
ดูเด็กก้มใหญ่เลยโอ้ตรงนี้ดู
อันนี้คือ
ทำไมมันไปเอาผึ้งนี่มันลำบากขนาดนี้เนี่ย
<laughs> โอ้
ไม้ไม้ไม้ หมาหมา
ดูดิ ตอนนี้หญ้าเจ้าชู้ติดเต็มหน้าแข้งเลย
ย่าเจ้าชู้ คนที่เจ้าชู้ส่วนมากเขาก็ไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับ เขามาโดนย่าครับถึงเจ้าชู้
เหรอมันก็เลยติดโรคเหมือนซอมบี้อ่ะ
ใช่ ใช่ อย่าไปโทษเขา ผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษ <laughs> ถึงแล้วครับ
<laughs> เป็นยังไง
ถึงแล้วครับ
โอเคถึงยัง
ถึงแล้ว เมื่อยมือมากเลยเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนครับอยู่ข้างบนขึ้นไปอีกนิดหน่อยนึงเราถึงแล้วนะฮะ อยู่ตรงกอไม้เข้ามา
อย่าไปใกล้มันนะเดี๋ยวมันวุบออกมานะพี่จอนสูง
นี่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  นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกอะไรผึ้งหรือว่าอะไร มิ้มอ๋ออันนี้ครับเราได้พานพานมิ้มใหม่คนหนึ่งเขาเรียกพานข้าวหลามครับ นี่ครับใส่หมวกใส่อะไรเรียบร้อยครับ ใช่ นี่ครับ
อ๋อพึ่งน้อย
พานครับก็จุดไฟให้มันมีควันครับผม นี่ครับใส่ใบที่มันยังดิบมันจะได้มีควัน บินมาแล้วครับ ใช่ปะ
เสียงพุ่งวอวอวออยู่เลย
นี่ครับโอ้น้ำผึ้งหยดแล้ว น้ำผึ้งหยด นี่
โชว์ดิอู้อย่างใหญ่เลย
มีลูกมันก็มีอยู่นะ
นี่เหรอลูก
แล้วน้ำเยอะปะ
น้ำเยอะนี่ไงข้างบนคือน้ำข้างล่างคือรังลูก
หมุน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 
ไม้แล้วอืม
หมุนหมุน
อุ้ยแม่มันเต็มเลย <laughs> บานเลย
นี่นะครับเมื่อกี้ที่เราหลังเขาออกไปใช่ไหมตอนเนี้ยเขากลับมารวมตัวกันที่เดิมฮะเห็นไหมครับแต่รังเขาไม่อยู่แล้ว
ตัวเล็ก
<laughs> ใช่ตัวไม่ใหญ่เพราะเป็นมิ้มครับมิ้มผึ้งผึ้งมิ้ม
แล้วอย่างเยอะเลย ผึ้งมิ้ม
แม่ครับ
ถ้าเป็นผึ้งหลวงจะตัวใหญ่
แล้วก็ดุด้วยผึ้งหลวงอ่ะ
ดุมาก
พี่จอลองชิมดูดิ
แหละน้ำผึ้งป่า
มันหวานเลี่ยน
นี่คือผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
อือฮะ
หวานน้ำผึ้งแท้
ใช่ของแท้
นี่ฮะบอกว่าจะกินอเมริกาโน่น้ำผึ้งเจ้าของร้านกาแฟบอกว่าต้องไปหาผึ้งมาเองนี่ครับได้แล้ว
ใส่กาแฟได้
เดี๋ยวกลับไปทำอเมริกาโน่
มีตัวอ่อนมัน
ครับนี่ฮะรังแรกเราได้ไปแล้วนะครับพาเขาบอกว่ามีอีกรังหนึ่งอยู่อยู่ข้างหลังนู่นครับ
ต้องขึ้นเนินไปอีก
ใช่ต้องขึ้นเนินไปอีก อ้าวใส่เกียร์ไม่ได้ทีฮะขับเป็นไปเนี่ย
อะไรเนี่ยฮะฮะนี่เวฟร้อยนะฮะ
ฮะอ้าวไม่ได้ เวฟร้อยไม่ใช่ฟอร์ซ่า
เลี้ยวเลยอู้อย่างเท่เลย
เจ้าล้อเลย
อู้หลาย <laughs> อยู่ตรงบ้านของ
นี่ครับผม
บ้านของพาน
ม่านของพานป่า ไม้ข้าวหลามและพานผึ้ง อีกหน่อยจะเป็นพานเห็ด เย้
พี่จอนทำอะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวน้ำแตกหมดแล้วนะ
ขโมยกล้วยอย่าบอกนะอย่าบอกเขานะว่าเราขโมยเขา
ใส่ถุงก็ได้ ใส่ถุงก็ได้
ยายจะเอาน้ำใส่กระติก
เนี่ยแต่คนแต่กินไหนนะแต่มาก่อน
มันจะยวดลงกระติกหมดแล้วกะ
นี่
แอบกินของเขาอยู่อ่ะ
เอายาก
เคยดูว่าของของอะไรเวียดนาม
<laughs> ที่มันออกอันนั้นอ่ะไอ้ที่ในคลิปนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ที่ไปย่างปลาย่างหมูย่างอะไรทำเนี่ย
อ๋อแล้วก็
คือขโมยเขากินไง
อ๋อเกิน
ถึงแล้วครับวันนี้ น้องผึ้งน้องผึ้งสวยอวบ นี่นะครับอีกรังหนึ่งครับรังนี้อยู่เตี้ยครับอยู่ไม่สูงแต่ว่าเขาอยู่ในกอไม้ไผ่ครับเจ้ายังไงเลยนะฮะ เจ้ายังไงเลยนะฮะโหนี่เห็นชัดมากครับตรงนี้
เห็นเนาะ
ได้กะมาอยู่ตรงนี้กะ
นี่นี่นี่
ไหนดูหน่อยสิ
นี่นี่ นี่ครับ จุดไฟไล่แล้ว นี่ครับ ชัดชัด โห มาแล้ว
ก็เป็นแบบนี้
ไหน นี่ครับรังนี้โอ้รังนี้สวย
สวยไหม
สวยมากยอดเลยครับ นี่ครับ
นี่ไงเนาะ
อืม
นี่น้ำหัวนักขนาดเลย
เดี๋ยวมันก็กองหางไว้
นี่ครับยังบินมาวนเวียนอยู่แถวนี้นี่ไง นี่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  มันไม่ต่อยนะมันไม่ดูเหมือนผึ้งหลวงฮะ
ผึ้งมิ้มหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผึ้งแมลงวันจัดว่าเป็นผึ้งที่มีขนาดเล็กที่สุด ไม่ดุร้าย
มันผึ้งป่ามันเอ้ยเขาผึ้งมิ้มป่าใช่ไหมมันดีอย่างไม่ดุครับมันเกาะเฉยพี่ไปดูคลิปคนอื่นเขาอ่ะ หมอปลาแจ็คแปปโฮ
ดีเจภูมิ
อาดีเจภูมิ <laughs> โดนปาก โดนคิ้วเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำอเมริกาโน่ที่ร้านกันอันนี้เราได้สองลังอย่างเยอะ
น้ำหัว
สองลัง
อ่ะไปแล้วครับ
ไปเลย แม่ค้ามาแล้วนี่
ไปหามาเองกับมือเลยเหรอ
ใช่หาไปตีเลย
ต้องต้องบีบยังไงเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อน
เอามีดปาดครับแล้วก็บีบใส่เลยครับ
บีบขี้มือ
บีบขี้มือเอาขี้มือใส่ไม่เอาน้ำผึ้งใส่นะครับ
แล้วพี่จอนกิน
<laughs> อ่าได้แล้วสดสด นี่ครับชึบ
โชว์สิ กี่ร้อยเนี่ย
หลายร้อยอะน้ำผึ้งแท้ อเมริกาโน่อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่
มาครับนี่ครับอเมริกาโน่ น้ำผึ้ง ชิมก่อน
หวานหอม
จะบอกว่าปกติไม่กินอเมริกาโน่นะพอดีอยากจะสั่งเท่ๆเฉย <laughs> ได้ปะเห็นเขาแบบอเมริกาโน่น้ำผึ้งไม่หวานอเมริกาโน่พวกอ่าหวานนิดนึงอเมริกาโน่อันนู้นอันนี้อันนี้มันเป็นยังไงอเมริกาโน่ตกลง
มันไม่มีนมไงมันจะเป็นแบบกาแฟกาแฟที่
มันไม่มีนม กับแพะ
กาแฟ กาแฟไงกาแฟแบบเพียวๆไง
ครับ อ๋อกำลังฮิตอ่าใส่น้ำผึ้งไม่หวานแล้วแต่คนชอบเนาะ อืมน้ำผึ้งแท้ไหมวันนี้
แท้มาก
แท้แบบ
ดูสิ
ควันขโมงหัว <laughs> ยังเหลือครับ เนี่ย
มาดูดิมีตัวมันด้วย อย่างเยอะเลยว่ะ
ใช่ครับ อันนี้ขอถามนิดนึงครับปกติเนี่ยผึ้งเนี่ยเขาจะมีน้ำหวานหน้าไหนหน้านี้เหรอ
เดือนห้าแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง
น้ำผึ้งเดือนห้า เจ็ด <laughs> อุทานออกมาเลย หวานขนาดไหน แต่ลองกินดูแล้วนะไม่ค่อยชอบอเมริกาโน่เป็นยังเป็นยังเป็นผู้ชายสายนมอ่ะสายนม อันนี้มันสายนมใส่นมมันแบบกินนมกับกาแฟมันติดแล้วอ่ะมันแบบมันมันชอบอะไรไปมันคือชอบไปแล้วอ่ะเข้าใจใช่ป่ะมันไม่มีทางเปลี่ยนใจได้อ่ะเย้ ขาไหมขาบอกสลิดสลิดภาษาเหนือแปลว่าล่าง
ใช่เหมือนประมาณนั้น
อ๋อเหรอแรดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมผู้ชายไม่มีแรดหรอก ผู้ชายไม่มีนอ ผู้ชายมีแต่แลบลิ้น
อันนี้คืออะไร
<laughs> อันนี้ตัวเงินตัวทอง โอเคครับ วันนี้จบไปแล้วครับคลิปนี้ถ้าใครชอบกินน้ำผึ้งนะครับต้องน้ำผึ้งแท้ๆที่ที่ ร้านไก่อยู่จังหวัดลำปางนะครับสปอห้างฉัตร ข้างเลี้ยวเข้ามาประมาณเจ็ดโลร้านอยู่ซ้ายมือ
มาทางขุนตาล
ใช่ครับมาทางขุนตาลง่ายๆเลยเจ็ดโลจากสปอห้างฉัตร เหนื่อยมากวันนี้ร้อนมากขึ้นเขาขับเมื่อยมากแล้วมอเตอร์ไซค์ไม่มีเบรกมือครับใช้เท้าอย่างเดียว คิดดูแล้วกัน <laughs> ลงเขาไปได้เลยอ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามมากนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ
กระทืบเลย
กระทืบกระทืบไลค์เยอะๆแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับ บ๊ายบาย